นี่กล้องหลัวไม่เลยดีแต่เหลือแบกกูรุ่นหมด
ก็ใส่ไว้จักเรียนนี่
จอย จักมาดอนกูตอบ
ได้
พวกไข่เนี่ยนะครับ เราสังเกตได้ก็คือจับปิ้งข้างล่างมันต้องเป็นตัวเมียก่อนนะครับ มันจะต้องเป็นตัวเมียก่อนเนี่ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะพบกับกุ้งนาพาตลอนเช่นเคยค่ะคลิปนี้กุ้งก็ยังอยู่ที่เกาะลิบงค่ะคลิปนี้กุ้งยังอยู่กับผู้ใหญ่ชุมคนเดิมนะคะแล้วก็น้องฟ้าค่ะซึ่งจะเป็นไกด์พาเราไปหาปูค่ะคลิปนี้กุ้งจะพาทุกคนไปหาปูดำค่ะซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของเกาะคะ
ทุ่งจีนครับ
ทุ่งจีนนะคะตรงไหนก็ไม่รู้แต่ตอนนี้มืดมากเดี๋ยวเราไปหาปูดำกันค่ะหายากไหมคะปกติ
อันนี้ไม่บอกไว้เซอร์ไพรส์
อันนี้ไม่บอก แต่ที่รู้แน่นอนก็คือคืนนี้เรามาตอน อะไรนะเขาเรียก เก้าค่ำใช่ไหมมันไม่ใช่ช่วงน้ำลดเราไม่ได้หาในทะเล
ครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เราหาตรงเขาเรียกเป็นนาเหรอคะเป็นอะไรเป็นนาเป็นป่าโกงกางนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราได้ปูกี่ตัวค่ะ
เป็นนาเป็นป่าโกงกาง
ไหนตัวนั้น
น้ำหนองนี่ใส่ดีดุดแต่เดี๋ยวนี้นี่เหยียบเลยกันลูก
นี่หลวดน้ำ
นี่โดดน้ำเหยียบกันนี่เนี่ยนี่
สะดุดนะครับสะดุด
อันนี้กินได้ไหมเดี๋ยวน้ำมี
กินได้กินได้
เราได้ไหมนี่ปูวันนี้นี่
ได้
แน่นอนเหล็กเดียวเอ็นตัวเนี่ยเดียว
บอกมืดมืด
เอ็นตัวเนี่ยเดียวปูจะจวน
แล้วบอกแล้วอาจจะไปซื้อหน้านู่นมาก่อน สักลูก
ที่ในปอปล่อยตั้งแต่ไปต่างปูนปูเจอ
เดี๋ยวมาน้องเดินนะ
น้องน้องก็ต้องอ่ะเดินไม่ทันเบียกนะน้อง
นี่ไอโจนี่โคตรไม้น้องเออ
ก็มากับเรือ เรือมา
ไอ้ตื้อแต่เนาะ ปีเป็นไหนป้านเดือเหมือนเขาเลยก่อน
ก็เกือกแล้วนะก็ตรงนี้
ก็เสือกเออ
มันก็เดี๋ยวไม่ต้นก็ได้
ก็ได้กันนะ
ตกเลยต่อยปูได้ยั่วเลยไม่รู้
ตอดว่า
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราต่างเดิมใช่ไหม
เจอแล้วนะครับ
โอ้มตรวจเติบ
ไม่ใช่ปูดำนะครับนี่ปูเตจวน
อิงตายมันตกใจ
หอยอูมังนูตัวใหญ่นูตัวใหญ่นูตัวใหญ่นู
มันยบกล หนู
ปูมะพร้าว
เอ็งอย่านี่มัน
นี่โคตรพ่อโคตรแม่ปูนะครับปูเดจวนเลยครับ
ไม่ว่าเน้นเลยก็
วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้วครับ
มันไม่บัตตี้เลยเห็นไหม
วิ่งเร็ว
ไม่บัตตี้พูดเลยเร็ว
เร็ว มันเห็นรูแล้วแต่ลูกเข้าไม่ได้ครับ
เรียกว่ามันบัตตี้ ตรวจเติบน้องเบา
อ้อยอูมังเราอยากอ้อยอูมัง
กินได้ไหมเอาไม่เจ๋ปูเจจวนเหรอ
กินไม่ได้ ปูได้ช่วยนั่นแหละแต่ว่าถ้าบ้านเราก็อยากอ้อยอูมัง ปูได้ช่วยไปได้
ไป นู่น
ไปต่อ
ปลานปนนู่นเร็ว
ตัวต่างนี้ทำไมมันเดินอย่างเดียว
มัน
ครับ
อุ้ยราดครับราด
ไอ้ได้
นี่ปลาได้นี่
มาจริงจัง กิน
ไว้มีหูกันเหรอ โอ้ยก้นคอ
นั่น
<laughs>
หัวหน้า
โอ้ย
ไปเพราะเป็นอย่าง
ไป ปกติ
โอ้ย
ปกติมัน
ยังมีอีกเยอะ
ดีแล้วเดี๋ยวชวนน้องสองคนก็มากันนั้นก็ได้เป็นเพื่อนช่วยกันปั้น ปั่นเลยปั่นมือก็
นี่คือวูครับวู
ปลาก็ไม่เล่นงู
ไม่นี่เดี๋ยวเข้าปลา
กันครับเดี๋ยว
ได้
อะไรอะไรอะไร
โอ้ปูโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่นู่นน่ะ
มันคลานได้แล้วนู่น มันเข้าไปได้แล้วแต่ว่า
ไหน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 
นั่นน่ะอยู่ตัว
นั่นมันคลานเข้าไปได้แล้ว
นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะเห็นอยู่
นั่น
ไหน
นั่นน่ะเห็นอยู่
นอนไม่ทันแล้วแต่ว่า
จ่ายนั่นกรงกันไปได้ไหมกรง
น่าจะได้สอง นั่นมันคลานเขา
มันคลานเข้าไปเฉยแล้ว
เลไม่เห็นจะแล้ว
ได้ไหมเอามือล้วงไปได้ไหม
มันไม่ใช่เป็นรูนั่นแต่คือมันเป็นรูธรรมชาตินะ
เดี๋ยวเราตักกันได้แต่เดี๋ยวอุปกรณ์ในการตักของเรา
เป็นรูดิน
โอ้ตักอะไร
นี่ใส่วิ่งก็ได้
อ๋อมีวิ่งเนี่ย
วิ่งอันนั้นน่ะเนาะเดี๋ยวตาปูตัวกลึงโล่มปื้อเราวิ่งตอน
ก็คือ โดเก้โคมเลย
กะเราแบงอะไร
การเรา
ตื้อไอ้คนจ้องกี้กลึง
กรุณา
ไทย
กรุณาเหลงกลางครับไม่รู้กว้าง
โอเคแรงกลางก็ได้ คือว่าเรา
นี่เปียกคอยได้
คือว่าเราไหน
นี่นะของไม่ใจเรา
นี่ปูเปียวปูหน้า
ปูหน้าปูนี่ไม่เดี๋ยวก็ไปดอง
อันนี้ที่เขาไปทำ
ปูหน้าข้าเก๋เนี่ย
เก็มไหม
ต้มตำครับ
ตำ
มันไม่ปูนี่ไม่เดี๋ยวก็ไปดองเก็ม
มันเลยมันเลย มันเลย
พังก็แล้วพังก็แล้ว
มันเลย นั่นเลย
ก็เรียก
ใช่ไหม
ตัวนี้ต้องมอบให้ผู้ใหญ่จุ่มตัวนี้เป็นตัวเมีย
เอาเลยค่ะ ตัวนี้
ตัวเมีย
น่าจะไข่เต็มกางเกงในล้อเล่น
เราพบแล้วนะคะ
ใกล้เต็มเลยนี่ตัวเมียใช่ไหม
แต่น่าจะมีไข่
หลานแล้วเหมือนกัน
เจอแล้วเจอแล้วนะครับเจอแล้วนะครับ
มีไข่แล้วมีไข่เลยตัวนี้
โอ้
ผู้ใหญ่ถือนี่หน่อยจังหวะอย่าจับบนนั้น
ดีใจจังเลยเจอปูดำแล้วบ้าอย่ามันเงียบ
ไม่ใช่บูมาจับอย่างนั้นไม่ได้
หยิบ เดี๋ยวด
จริง
ู
เอาจับจับจับ
อาจารย์ ดูอาจารย์ดูอาจารย์เดี๋ยวมัน
พี่ให้เขา
ตอน
งีบ
จะคอยจับตรงไหนหน่อย
นี้เราเจอแล้วจับเลยตัวนี้ประมาณ
3 โลครึ่ง
ประมาณ
3 ขีดได้ไหม
8 นิ้ว ประมาณน่าจะได้ มัดไปเลยดีกว่านะ
3 กรัมอ๋อมียันด้วยนู่นยัน
มีสายสิญจน์
สายสิญจน์
โอ้ย
ใหญ่แล้ว
สายสิญจน์สายสิญจน์
ใหญ่แล้วก็ดำด้วยนะครับอันนี้
สายสิญจน์
ไม่เรามากนะต้องเล่นปูตัวนึง
แล้วทำไมมัน
อ๋อมีสายสิญจน์นู่น
แล้วทำไมมันไม่เดินนะ
ฮะ
ทำไมมันไม่เดินนะ
มันรออยู่ไง
action
มันรออยู่มันคิด
เอาจริงๆทำไมมันไม่หนีอะ
ว่า
มัน action เนี่ยมัน
เราไม่เห็นใช่ไหม
action อยู่เนี่ย
แต่เวลาเราจับยังไง
แล้วแต่ใครจะจับยังไง
นั่นเห็นไหม โดน
โอ้โหดอน
โอ้
ได้ยินเสียงไหมครับคุณผู้ชม
เขานอนอาบแสงจันทร์อยู่
ขู่ด้วย ดุมาก
นอนปอกกลวนอยู่
เหยียบไว้แล้วก็หยอกหยอกให้มันชูกล้ามขึ้น
เหยียบเอาไว้ หยอก
ปูบอกกูไม่เล่นกับมึง ไม่ต้องหยอก
โอ้ผู้ใหญ่ตาดีจัง แต่ตาเหยียบ
ตัวนี้ผู้ใหญ่เจอนะครับ
ตัวนี้คิดค่าเสียหายผู้ใหญ่ด้วย
ผัดผงกะหรี่
ไม่เอาผู้ใหญ่ไม่พูด มันปือโจ้ ต้องเรียกว่าผัดผงโซเพนี
อ๋อ
ใช่ กะดีมันหยาบไป
อ๋อคดีหยาบไปด้วย
ใช่เอาผงโสเพณีดีกว่า
เดี๋ยวนี้ก็ใช้ลายกันแล้ว
นี่เราจะได้สักกระทะไหมเนี่ย
กระทะได้ไหมได้ครับได้ครับใส่ไข่เยอะ
โอเคผ่าน
พอได้ปูตัวเดียว
โอเคผ่านแล้วก็หิ้วเลยโอ
โอ
ล้างก่อ้
้ย
ได้แล้ว
นล้างก่อนล้างก่อน
ดูครับดูที่ใส่ปูก่อนครับนี่ที่ใส่ปูกับปู
ไม่วันนี้เราจะได้เต็มไง
ได้เตรียมไปนี่แน่นอนที่ใส่ปูครับ
ไหนล้างตรงไหนอะ
ประมาณ2 ชั่วโมงครับเราจะได้1ตัว
ล้างไหมเนาะ
เดี๋ยวผมตอนนี้ผมต้องไปล้างที่หน้าตูนนะบอสจะถูกก็ได้ นี่ผมต้องไปล้าง
โอ้ยังไม่ได้ไปแล่นั่นที่อ่ะบ่อน้ำจืดนั่น
ตัวเจ้าตัวเจ้า บอกเงินกันเร็ว
ก็
เอาเร็วได้กล้องได้กล้อง
อย่ากลับเลยนะ ก็เรียกกล้องนะครับก็เรียกกล้อง
ได้กล้อง แรกตัวใหญ่แล้วนะครับตัวที่สองก็ต้องใหญ่ด้วยครับ
เดี๋ยว แคว้นเกลือกก่อน
อ๋อผู้ใหญ่ต้นเชือกแล้ว
โอ้มันจะไปทอดกับป่านี้โยโนโนก็ไปโลกเลยพวกเองโยที่หนูอยู่เลย
ผู้ใหญ่มาตอนแรกเต็มยศเลยนะครับ
เอานี่ค่ะ ใส่เลยค่ะ
ตอนนี้ถอดไปที่สิ่งนะครับ
นี่กล้องหลัวไม่เลยดีแต่เหลือแบกแบกกูรุ่นหมด
ก็ใส่ไว้จากตีนนี่ โอเคผ่าน
ผู้ใหญ่บ้านที่นี่ดีมากเลย พา ชาวบ้านหาปูด้วย
ไม่ต้องบอกว่าพาอะไรนะ
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวที่มาพักหาปู
หาเยอะๆต้องเช็คน้ำ
วันหลังเวลามาเกาะลิบงเช็คน้ำก่อนว่ามาน้ำตายหรือน้ำ
โอเคครับ
อะไรนะเขาเรียกน้ำขึ้น
เดี๋ยวถ้าใครเดินไม่รอดก็ใส่ในนี้นะครับตัวเดียว เตนปู
ผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่กันเนี่ยมาวันเด็กตาปูเลย
โผล่กล้ามออกมาแล้ว
นี่ปู
นิดนึง
น้อย
ยก
เห็นปลูนออกมาเลย จูน ดูนี่นี่ตาโหลตามอยู่นี่
คิดมาดิ
ไหน ไหน ไอ้จ่ายมึง
นั่นนะ
โอ้
โลกมาเนอะ
ครบเลยเราอยู่ในน้ำคลิปมา
ลู ก
ก๊อปลี่
จูน
ข้ามว่านิดนี่กบนี้เลย
ควัง
ก็กลัวนั่นมาให้เราอยู่น้ำจิ้ม
อันนี้คือ เยาวชน กวางแล้วครับเยาวชนกวางแล้ว
รุ่นอายุไม่เกิน15 ปี
เรียบร้อยกามจุน
ไอ้เปลือยปานนี้มันออกได้
ปลีจีบเลย
พี่หยิบเปลือกกอง ขัดไอ้นี่หยิบไอ้นี่เลย
ไป
มัน
จูน
ว่าจำไว้นะอย่าให้ตกมือ
นี่กำ
โอ้
อันนี้เดี๋ยวเราไปกินตัวเติบๆมาเนอะ
อันนี้มันเบอร์แดงเลยนี่นะ
อันนี้โหลกมันแล้ว
เยอะเลย
มันตัวเติบสักกิโลเดี๋ยวก็พอเป็นครึ่งโลได้ไหม
อันนี้มันจะงอกไหมใช่ไหมครับ
ตัวหนึ่งก็
ต้องลูสามโหลเรือดู
ต้มกล้ามโล
มันจะงอกไหมใช่ไหมครับ
สามโหลเรือ ห้าโหลเรือกันยัง
ป่วยได้ตัวโล
ปูนี่นะปูอินนะปูดำนี่
กูนี่แหละ คือว่า
ห้าโหลเรือยัง
ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนแผนแล้วนะคะจากปูดำมาเป็นปู อะไรนะคะผู้ใหญ่
เล็กควาย
มาปูเล็กด้วย ในทะเลแล้วค่ะเพราะปูดำเราไม่เจอเราเจอตัวหนึ่ง
ปุ่นปนเหมือนตะขาบตัวที่ดำ
ตัวนี้นะ
ปุ่นปน ปุ้นปน
นี่มันครับ
คือสมัยก่อนเขาจะเอาไอ้ตัวนี้
เขาจะเอาตัวนี้ทำเยื่อตกปลา
อาจจะไม่ตกปลาสมัยก่อนมันจะไม่มีเนื้อปลาเป็น
ผู้ใหญ่เอามือบัง
มันมีตัวไหมปะ
แต่เนี่ยเป็นบ้านมันเอาใบไม้มาทำเป็นบ้านมันจะอยู่กลางหลังเนาะประมาณทักเม็ดได้เนาะ
อ๋อ
ยาวอยู่ตัวอยู่
ก็คือรูของมันนั่นนักเม็ดได้ที่ลงมาอยู่กลางใต้สมัยก่อนก็ชาวบ้านก็จะเอาจอบมาขุดเลยเอาเสียมมาขุดทีนี้พอ
คุดไปเปื่อ
อยู่ใน
ขุดไป ขุดเปลือยไปทำเนื้อปลา
ไอ้นี่จำไม่ได้มันอยู่ในสปีชีส์นะเดี๋ยวนี้มันไม่จะตายนะคือบอกคาดที่มันออกไม่ได้อะ
ปุ่น ปุ่น ปุ่นปน มันออกไม่ได้ใช่ปุ้นปนปุ้นปน
อ๋อน่าจะไกลๆกับเดือน
ประมาณนั้นแต่
คุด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 
ขุดได้มา
จะได้หรือจะผ่อน
อันนี้น้องก็ใต้รูปเลย
ลงมาเลยลงมาเลยอยู่ตรงนี้ลงมา
นี่อยู่นี่ดาวอยู่นี่
อ๋อนี่ดาวหนูเองนู่นไหนกว่ามือกันนู่น
อ๋อ
อันนี้
ปีที่มันขีบกางเกง
โอ้มัน
โอ้มันคีบกางเกงแล้วครับตอนนี้
เอาตื้อเองเอาตื้อไปเอาตื้อไปไม่มาตื้อเองกันนักนะ
บังซื้อเอง
มาจี
ปลาดาวปลาดาว
เดี๋ยวอันนี้ก่อน
ไปไหนเลยครับ
ระวังมันกีบนะ
นี่ค่ะ เอาค่ะ
พี่จุ้ม แต่เรามาได้น้องไอ้ตื้อน้องใหญ่กว่าแกผมแต่นั้นไม่
ปลาดาว
ได้โอ้ก็โทษน้องก็โทษก็โทษก็โทษ
เกี่ยว
น้องแก้กลุ่มไม่ตันนะ
ตัวใหญ่
มา เราแก็บทุกวันไม่เคยตันนะ
นี่เลยนี่เลย
ไอ้บ่าวจับบ่าวมันจับได้
จับเลยจับเลยนี่นี่อยู่นี่
นั่นเลย
นี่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 
หันวัวต่างไหน
อันว่าไปทางนู้น
มาดูหลังไหน
เอาละ
หนาวก่อนมาเดียว
เอาละ
เตอ
นี่กันนี่
งานเองแต่ตีในงานเยียบเลย
เหยียบก็ตา ลอยไปก่อน
นี่ไหม
ตัวตื้อเบา บุ๊บ
ลุ้นกันจังนะ
บุ๊บ บุ๊บ
รุ่นกันรุ่น
ลุ้นก็จับ
นี่ถ้าปลาดนี่คือว่า
ย้อยตรงไหนวะ
มันอยู่ในน้ำ มันยัง
ปกามกัน
นี่
ตัวนี้ง่ายหลายง่ายแล้ว
นี่ครับ นี่นี่นี่ตัวนี้อยู่นี่ นี่อะไร
ไม่ใช่หญิงยิงตาลายกับหน้ามันเลย
นี่นะมา
นี่ตัวใหญ่นะครับครับ
ไอ้ไร
เราหวายมันตื้อวิ่งไปตื้อไอ้นี่ไปกันว่า
เออมันดื้อเองเลยจ้ะ
นี่ผลงานนะครับ
ได้เยอะแล้วครับ
ผลงานของไก่
ถ้าเราปูดำไม่คงไม่ได้กิน
อันนี้คนที่ไก่จีบอยู่ นี่คือลูกปูม้านะครับเยาวชนปูม้า ปั๊บ
ว้ายโดนดูว่า
ผมมา จะจับอันนี้จะจับกับมือ
ก้ามราร่าเลยนะครับ คว้างไปเลย
นี่ไง
ให้ดูหน่อย
นี่ตรงนี้เดี๋ยวนิ้วเลย
เดี๋ยวบีตัดเลย
ในวัวในเอานั่นไหนอยู่ใน
ไม่เห็นตาดี
ตื้อนี่ดิตื้อนี่ดิ
ให้มันฟังเลย จับตาหนูเลยจุ๊บจับปนูจับปนูใครวะปูมา
มันมี
ปูมานี่ครับเยาวชน
ปูม้าเราก็เจอ
เดี๋ยวเรา
ปูมา
แต่เราจะไม่กินนะครับเราจะปล่อยให้มันไปเกิดลูกเกิดหลานก่อน
เล็กเกิน
<laughs> ไปเถอะลูกเลยไปเกิดลูกเกิดหลานก่อนนะ
อย่าบ่นว่าเล็กเกิน
ไปสร้างครอบครัวก่อนแล้วผมก็มาจับใหม่
ถ้าจำไม่ผิดนะที่เราไปตักตัวเท่านี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นั่นมันวิ่งชนที่ตักเรา
นี่อย่าดอกงาดอกไม้
อ๋อมันเป็นพืชเหรอไม่ใช่สัตว์
ใช่ใช่ใช่
กรุณาพูด
ไม้มันเป็นทัดเลย
กรุณาพูดกลาง
ดอกไม้ทะเลมันเป็นทัด ไม่ได้เป็นพืชแต่นี่พอน้ำขึ้นนั่นมันจะบานขึ้นเลยมันจะบานออกมาจากรูนะบาน
กรุณาพูดกลาง
อันนั้นมันผลน้ำบอกแล้วนั้น
บาน อันนี้มันนุบเลยนะนั่น มันนุบพอน้ำลงมันนุบตอนนี้เขาอยากดอก
ดอกหญ้าทะเล มันเป็นสัตว์
นี่
ไม้
มันเล็กมันเล็ก
ไอ้ดอกไม้ทะเลใช่ไหมคะ
มันเล็กเข้าเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้
มันหดเลยหดหด นี่เหรอบ้านเหยาใจไปต้มเลยมันตรงนี้นี่ดมตรงนี้
นั่นนี่
อันกามมันยบร้าน
ป่านนี้เหรอ
เออกามยบร้านลากมันเลย
ดอกเอ้ย จอย เจ็ดมาดอนกูตอบ
กรุณาใช้คำที่เป็นสุภาพครับ
มันแม่น้องจับ
ไม่จับรักคนอย่างนี้
ตามใจเคยแล้วมันแม่จับ
รับเร็วรับเร็วเลย
โอ้
ดอนนูจูกาม
จู่กามรารามัด
เดี๋ยวตอนนี้ต้องบอกกับเรา
จับกามร่องกามเลยมันหนีบหรือจับร่องกามเลยจับติกามมันร่องกามเลยมันกีบไม่ได้เลยแล้วบังเอิญ
ต่ำต้นมึงเห็นไหม
ไปนั้นได้แล้ว
เกลียกันตัวเดียวใจ
ลาบ
มานี่
ไปมาป้าไปเลยวัวนูวัวไป
เราจับเองจับเองน้องก็จับเองเลยน้องก็จับเองเลย
ต้องรอดเลย
นั่นแหละตกเร็ว
ไม่อย่าจับมันปูหน้าแล้ว
มาจับไปนั่นแหละตกเร็วตกเร็วมันนี่ไปนั่นกัน
มันนี่ปะนั้นกัน
เอาลงเลย
อันนี้ใช่ไหม
โอ้จู่จูดอน
มาเลยไปเลย นี่มันตัวเดียว เคยตกนี่เดี๋ยวเด็กๆก็โลมันไม่ปล่อยพอเราขยับมันนี่เด็กต้องยกไปนั่นเป็นชั่วโมงนี่ตกเร็ว
จัวโมง
โอ้อยู่ในน้ำปนี้เลยไปว่างอวนผมมันนี่มัน
อันมั่นใจไหมอัน
แหละตากามมันนะ
พักเวลาเลยพอเราขยับมันบีบแรงมันยับ
เอ๊ะ
มันแรงครับเบือน
เอานี่น้องปึ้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 ง
เจ็บ นั่นก็หนองตุ้งอ่ะ
แต่ดีดีอันเจียวมือบ่
โอ้จอยได้ตวงแล้ว
อืม
โอ้ใจตวงเลี้ยว
ป้านเลยป้านเลยเป็นเลยเป็นเลย
ป้านเลี้ยวป้านเลี้ยวเด็กว่าโอ้ยยังก็ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยเล่นจัง
เก๋เลยตัวไม่ใหญ่ตรงแถวนี้
อ๋อนี่เราหาแล้วหาได้เยอะแล้ว
อันนี้คือ
ปูและไข่
อะไร
ปูเหล็กไฟ
เป็นญาติกับนี่พี่โป่ง
กองนี่คือหินเหล็กไกว
กินเหล็กไข่
จากเมื่อคืนที่กุ้งพาทุกคนไปหาปู ซึ่งเราได้มาแค่ตัวเดียว วันนี้กุ้งก็จะพาทุกคนไปดูปูในกระชังของชาวบ้าน ที่นำมาเลี้ยงแล้วขุนเนื้อ เพื่อทำเป็นอาหารให้แก่นักท่องเที่ยวต่อไป สำหรับการที่ต้องนำปูมาขุนนั้นก็เพื่อให้เนื้อปูนั้นแน่น จะเป็นยังไงนั้นเราก็ไปรอดูกันที่กระชังปูเลยค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนที่เราไปหาปูดำแล้วเราได้มาตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากเห็นหลายตัว แล้วก็มาที่กระชังปูเลยค่ะ เป็นทางลัดไม่ต้องเดินหานะคะ เรามาดูปูดำที่เขาเลี้ยงที่นี่กันค่ะ ตอนนี้กุ้งก็อยู่กับ
บางดีน
บังดีนเหมือนเดิมนะคะนี่เป็นการเลี้ยงปูดำนะคะ
ครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นปูดำนะครับเราก็เอามาเลี้ยงนะครับซึ่ง เราคัดแยกออกเป็น2เพศนะครับก็คือตัวผู้กับตัวเมียนะครับตัวเมียเนี่ยเราจะได้ปูไข่ นะครับเวลาเอาไปเสิร์ฟบนจานร้านบนร้านอาหารเนี่ยปูไข่ลูกค้าจะชอบกว่านะครับแล้วก็ราคาแพงกว่านะครับ
อันนี้เราไม่อนุรักษ์เหรอคะปูไข่
ส่วนตัวนี้ตัว
ปูดำนี้ทำไมเรา
มันปูดำมันไม่ค่อยไข่ออกมานอกท้องครับ
มันไม่ไข่นอกท้อง
น้อยเจอน้อยมากครับเราจะเจอไข่ที่มันอยู่ในท้องซึ่งตัวนั้นมันจะเป็นเมนูอาหารที่ลูกค้าชอบครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับตัวมันจะใหญ่แล้วก็เนื้อมันจะอร่อยเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะขุนให้กลายเป็นปูเนื้อ นะครับ
ปูเนื้อคือเนื้อเยอะๆ
ถ้าปูที่เราจับมาจากในธรรมชาติส่วนใหญ่มันจะผอมอยู่แต่ตอนเราขุนอย่างเงี้ยนะครับเนื้อมันจะแน่นอร่อยมากนะ ครับ
นี่นะคะเห็นไหมคะ
ตัวนี้ประมาณ
เอ็งยังกลองไปเลย
7 ขีดนะฮะตัวนี้
อยู่นี่นะคะ
อันนี้ก็1 อาทิตย์เหมือนกันแหละครับ
7 ขีด
ไม่ปูดำเลี้ยงได้เลยครับจะเลี้ยง1อาทิตย์2อาทิตย์ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าจากที่เราทดลองเนี่ยก็คือ1อาทิตย์เนี่ยก็ได้ความแน่นแล้วครับเนื้อแน่นแล้ว
แบบนี้ก็คือมีขายอันนี้ทำขายที่ร้านเหมือนกันใช่ไหม
ทำขายเฉพาะที่ร้านครับ
ทำขายเฉพาะที่ร้าน
ครับ
ร้านชื่อว่าร้าน
ร้านอาหารกระชังปูครับเกาะลิบง
อาหารกระชังปูเกาะลิบงนะคะถ้าอย่างนี้นึ่งเสร็จเนี่ยเราเสิร์ฟลูกค้าที่กิโลละเท่าไหร่คะ
ครับ ถ้าปูเนื้อเนี่ยกิโลละ500 บาทครับ
นึ่งเสร็จพร้อมเสิร์ฟน้ำจิ้มนะคะ
นึ่งเสร็จ พร้อมเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟน้ำจิ้มนะครับแต่ถ้าปูไข่เนี่ยก็อยู่ที่กิโลละ800 บาทครับ
ปูไข่ก็คือตัวเมียที่มีไข่ 800
ใช่ครับ ครับ
อันนี้นะคะเป็นปูดำนะคะสนใจก็มาทานกันได้ที่นี่นะคะ อันนี้เราจะเลี้ยงเยอะไหมคะบัง
ครับ เนี่ยเราเลี้ยงให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าครับแล้วก็จริงๆซึ่งชาวบ้านเนี่ยเวลาที่เขาไปหาปูในป่าชายเลนเนี่ยเวลาเขาได้เขาก็จะมาขายที่เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารับปูมาแล้วก็ขายไปเนี่ยนะครับมันก็จะหมุนเวียนกันแบบนี้ได้ครับ
นี่ตัวเติบ ตัวใหญ่สุดที่แถวนี้ที่จับได้ในกี่โลคะ
เราได้ตัวโลกว่า
โลกว่า
ครับผมตัวใหญ่มาก ครับ
ตัวละโลกว่าแต่ตอนนี้เราไม่มีใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่มีครับวันนี้ปล่อยไปแล้วโลกว่าหมายถึงปล่อย
ปล่อยให้ลูกค้าไปแล้ว
ปล่อยหมายถึงว่าขายไปแล้วครับ
ปล่อยขายไปแล้วใช่ไหมคะ ดูตัวนี้กล้าม นี่ตัวใหญ่มากนี่ไหนกล้ามมัน แยงมือแยงไปเลยแบบนี้
จุ่มไปเลยนี่จอย
จุ่มไม่ก้าว
จุ่มไม่ได้มันเงียบกลองนะ
นี่ตัวนี้นี่นักตัวนี้
ไม่จุ่มไหนจุ่มไหนฮะจุ่มไหนหน้าไหม
แยงไม่ลง
ตัวใหญ่มาก
เวลาที่เรามองนี่นะครับเราจะ สังเกตได้
ได้
ปูไข่เนี่ยนะครับ เราสังเกตได้ก็คือจับปิ้งข้างล่างมันต้องเป็นตัวเมียก่อนนะครับ มันจะต้องเป็นตัวเมียก่อนเนี่ยครับจับปิ้งมันจะแบนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ปูไข่จะต้องเป็นตัวเมียก่อนนะอันดับแรกจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับกระดองมันจะออกมาสีแดงแบบนี้ครับซึ่งอันนี้คือไข่เต็ม นะครับนี่ไข่เต็มนะครับกระดองสีแดงแบบนี้
กระดองมันจะเปลี่ยนสีครับ
ซึ่งอันเนี้ยพร้อมที่จะ เข้าร้านอาหาร
ค่ะ
ครับ
เป็นนี่ตัวเมียตัวใหญ่
ครับ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่กุ้งไปหาปูดำมานะคะถ้าหลายคนชื่นชอบนะคะการทานปูดำก็แนะนำมาได้ที่นี่เลยค่ะเกาะลิบงค่ะซึ่งถ้าหลายคนไม่อยากไปเดินหาเหมือนกุ้งเมื่อคืนนะคะที่เดินกัน2 ชั่วโมงได้ปูมาตัวหนึ่งก็มาที่ร้านอาหารดีกว่าค่ะแล้วก็เนื้อจะแน่นกว่าด้วยมาได้ที่ร้านนี้เลยค่ะร้านพี่บางดีนนะคะ
ครับที่ร้านอาหารกระชังปูเกาะลิบงครับ
เพจค่ะชื่อ
เพจก็คือเพจ ร้านอาหารกระชังปูเกาะลิบงเลยครับสามารถ search แล้วก็มีเบอร์โทรครับผมเบอร์โทรนะครับ 0840980007 ครับ
มีเบอร์โทรไหมคะ เบอร์ ค่ะ ค่ะก็ติดต่อกันมาได้หรือจะโทรมาสอบถามก่อนนะคะว่าช่วงนี้มีอาหารทะเลอะไรให้ทานบ้างนะคะก็โทรมาได้นะคะ
ได้ ครับ ครับผม ครับซึ่งเราอยากให้จองนะครับ
ต้องจองคือถ้าจองเนี่ยจะได้ไม่พลาดมีของให้ทานแน่นอนนะคะก็เชิญกันได้ที่เกาะลิบงค่ะสำหรับคลิปนี้กุ้งต้องขอตัวก่อนและอย่าลืมรอติดตามใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนค่ะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ขอบคุณบางดีนมากนะคะดีค่ะ
สวัสดีครับ